อ่าถูกต้องครับ
ยังหา
อ่า ลูกตายก่อนครับเอาลูกตาย
ยังหาโอกาสปิดเกมไม่ได้นะครับบุกเนี่ยบุก
รอลูกตายก่อนรอลูกตายเปลี่ยนตัวรอลูกตายก่อน อ่าต้องแจ้งกรรมการก่อนนะครับ ถ้าไปแจ้งกรรมการนี่
โอ้โห ลูกนี้ ยิงเข้าปิดประตูไปแล้วนะครับ
เอางานเข้านะครับ อาแจ้งกรรมการครับเปลี่ยนตัว
ขอเสียงตบมือให้กับสนามที่สองด้วยนะครับดกสเอพบกับเดอะท็อปปอสวกนะครับ
อาหน้าเมินนี่จะลองของให้เขายิงก่อนนะครับ
นักกีฬาลงละ ตอนนี้โรงเรียนบ้านอ้อย นำน้ำมือนะครับได้มีไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสนามที่หนึ่งนะครับดาเบอร์นะครับได้ได้บอลแล้วยิงโอ้โห โดนยิงไปแค่หนึ่งนาทีนะครับตีเสมอได้แล้วนะครับสนามที่หนึ่งนะครับดาเบอร์เอ นะครับ โดนนำไปบ่ถึงสามสิบวิ <laughs> อ่าแกตีเสมอขึ้นมานะครับ
อาน้ำเมินนี่ชอบเพื่อร้องของครับชอบร้องของ
ส่วนสนามที่สองนะครับ เดอะท็อปปอสวกวิทยา พบกับดกสเอนะครับในรุ่นสิบสามปีนะครับ ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์นะครับเพิ่งทำการแข่งขันได้ประมาณหนึ่งนาที ต่ำชงต่ำส้มกันแล้วละเด้อ <laughs> อ่า คณะกรรมการนะครับ อาแต่ได้ต้องว่างต้องลงละกะผู้ปกครองหน้าเมืองนะครับมีกับต่ำส้มละ นะครับ จัดการกันได้นะครับ วันนี้ท่านสจเยียวเขามีถ้วย นะครับหรือว่ารางวัลมอบเพื่อแหมนะครับนักเตะยอดเยี่ยม นะครับ ในทัวร์นาเมนต์ เนาะ แล้วก็อย่างก็พอแก้วยังไง
แล้วก็ครับ
นักเตะยอดเยี่ยมแล้วก็อย่างก็ของสจเนี่ย
อ่านักเตะยอดเยี่ยมทีมยอดเยี่ยม
อ่าโอเค
ดาวซันโวเนี่ยดาวซันโว
ครับผม
ประตูเลยลูก
ดาวซันโวเนี่ยน่าจะไปเป็น
นี่ครับ
โตครับประตูเลยลูก
รุ่น ปีวันมันยิงนักแต่นักว่า
โตเลย
ครับ นี่เป็นรางวัลพิเศษสำหรับท่านสจธนวัฒน์อุ่นแดงของเรานะครับมอบเพื่อนอกจากนอก